แอบถ่าย เสิร์ฟความหวานไม่มีพักแล้วสำหรับคู่รักต่างวัยแอฟทักษอรกับหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุล ชานนท์ที่มักจะมีโมเมนต์ออกมาให้ได้ฟินและอมยิ้มตามกันอยู่เสมอ ล่าสุดนนกุลก็ได้โพสต์คลิปที่แอบแกล้งแอฟทักษอรโดยการทำให้เธอตกใจ ขณะอยู่ในกองถ่ายละครเรื่องหารักด้วยใจ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า footage จากมือถือคุณเชนในทริปเมื่อวาน yesterday s trip footage from Chen s phone ซึ่งพอแอฟทักษอรได้เห็นก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า หาตั้งนานอยู่ที่คุณชานนท์นั่นเอง จากนั้นนนกุลก็ได้ตอบกลับด้วยความอารมณ์ดีว่า ฮ่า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 เก็บไว้เป็นปีไม่ให้ใครรู้ งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ เพราะถึงแม้จะเป็นคลิปที่แกล้งกันแต่ทำไมดูแล้วหวานหวานจนมดตอมอินสตาแกรมไปหมดแล้วจ้า